ที่เที่ยวในเมืองเฉิงตูที่ไม่ควรพลาดกินทเที่ยวช็อปครบจบในเมืองเดียวที่แรกย่าน IFS และถนนคนเดินทุนซีดยทั้ง2ที่อยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นแหล่งช็อปปิง aw, ้งยอดฮิตใจกลางเมืองเฉิงตูเลยค่ะของช็อปปิง้งแบรนด์เนมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่นี่มีให้ครบและยังมีของกินอร่อยๆให้เลือกอีกมากมายหลากหลายสไตล์ด้วยค่ะที่นี่ยังมีจุดเช็คอินให้เราได้ถ่ายรูปอีกด้วยนั่นก็คือนนองหมีแพนด้าปีนตึก ที่ที่สองพิพิธภัณฑ์อาหารเสฉวนให้เป็นสายกินถ้าได้มาที่นี่เราต้องฟินอย่างแน่นอนค่ะเพราะเราสามารถเลือกทานอาหารเสฉวนแทๆ้ๆในพิพิธภัณฑ์ได้ไม่อั้นเลยและอาหารเสฉวนเคลือ,อรลอยมากอร่อยจนไฟออกปากเลยคะ่ะรสชาติจัดจ้านเผ็ดแซ่บถึงใจสุดๆถ้าใครอยากทําอาหารที่นี่ยังมีคอร์สทำอาหารเสฉวนแบบพรีเมียมด้วยนะคะที่ที่3ซอยกว้างแคบหรือถนนคนเดินควนจ่ายถนนโบราณอายุก,กว่า300อยปีอยู่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงที่นี่คือรวบรวมทุกความเป็นเฉิงตูวไว้หมดแล้วแต่จะกินชอบหรือว่าจะเดิน รับบรรยากาศของเป็นเชิงตูที่นี่มีให้ครบค่ะที่ที่4ถนนคุยชิงหลงถนนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของคนชอบกินเพราะที่นี่เต็มไปด้วยของกินอร่อยมากและอาหารดังๆแรกขึ้นชื่อในเมืองเฉิงตูมารวมไว้อยู่ที่นี่แล้วที่ที่5าโรงน้ําชาเครื่อหมิ่นโรงน้าชาเก่าแก่อายุกว่า100ปีบรรยากาศดีมากน้ําชาดีของหวานก็อร่อยนั่งจิบชาชิลๆที่นี่ได้ทั้งวันเลยที่นี่ยังมีการโชว์เทน้ําชาขั้นเทพให้ดูอีกด้วยค่ะที่ที่6 ถนนโกนเดินโบราณจินหลี่ถนนโบราณอายุกว่า2,000ปีความเก่าแก่คือเสน่ห์ของที่นี่แค่ได้เดินเสพบรรยากาศก็รู้สึกฟินแล้วที่นี่ยังมีของกินอร่อยของชอปราคาถูกและของที่ระลึกให้เลือกซื้ออีกมากมายค่ะที่ที่7แม่น้ําจินเจียงแม่น้ําอันสําคัญของเฉิงตูสามารถเดินชมตลาดหรือร่องเรือในแม่น้าจินเจียงได้ค่ะวิวสวยมากไฟในยามค่ำคืนคืออลังการสุดๆที่ที่8ศูนยนอนุรักษ์หมีแพนด้าเฉิงตูศูนอนุรักษ์หมีแพนด้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาดูความน่ารักของน้องนองหมีแพนด้าแบบใกล้ๆก,ก,กัน นะะ้นองน,น่ารักมากพี่พี่ก้าว์ู่การค้าเซนตุรีโกลบอลเซ็นเตอร์ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกข้างนอกว่าอลังการแล้วข้างในอลังการยิ่งกว่ารูหรูแพงตกแต่งสวยมากมีของให้ช็อปเยอะสามารถเดินช็อปได้ทั้งวันและมาต่อกันที่สุดท้ายค่ะพิพิธภัณฑ์เฉิงตูใครอยากทราบประวัติศาสตร์เฉิงตูหรืออยากถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆที่นี่คือเหมาะมากโดยทางพิพิธภัณฑ์จะมีนิทรรศการให้ได้ชมเป็นช่วงๆด้วยหากใครสนใจเที่ยวทั้งสิที่นี้หรืออยากเที่ยวเฉิงตูในแบบราคาสุดคุ้มสามารถกดลิงก์หน นะคะ